สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์หลายคนคงจำได้ดีสำหรับดีเจสตารีที่เปิดเพลงไทยรัวๆ ในการแข่งขัน วี เอ็น แอล ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งวันนี้ดีเจก็ได้ลงสวัสดีปีใหม่นักตบสาวไทย และแฟนๆชาวไทยที่ติดตามเขา พร้อมแท็กนักตบสาวไทยด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเพียว แล้วเพียวก็ได้แชร์สตอรี่นี้ลง ไอ จี ตัวเองอีกด้วย โดยดีเจสตารีบอกว่า สวัสดีปีใหม่ Happy New Year to my friend and follow in Thailand See you soon แปลนะครับก็คือสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆ และคนไทยที่ติดตาม พบกันอีกเร็วๆนี้ ซึ่งถือเป็นดีเจที่รักทีมไทยมาก อาจจะด้วยความน่ารักของนักตบสาวไทย และแฟนๆชาวไทยที่คอยสนับสนุน ซึ่งดีเจบอกแล้วนะครับว่าเจอกันเร็วๆนี้ คือปีหน้าที่สาวไทยจะลงแข่ง ก็คือเตรียมฟังเพลงไทยกันรัวๆอีกได้เลยครับ สุดปังมาก ทีมไทยของเราเป็นที่รักของทีมงานขนาดนี้